ในช่วงคิดถึงคุณจังนะคะ แน่นอนเรายังคงอยู่กับผู้ชายที่ชื่อชัดเจนมากเลยค่ะ ชัดชัยชัด
ครับผมสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะ ใครตั้งชื่อให้เนี่ย
น่าจะเป็นคุณแม่หรือเปล่าครับใช่ครับน่าจะเป็นคุณแม่
คุณแม่เนาะ เมื่อวานเราคุยกันถึงวัยเด็กนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมี ชีวิตวัยเด็กที่เหมือนกับว่าต้องค่อนข้างจะต่อสู้ดิ้นรนใช่ไหมคะน้ำตาไหลปาดเลยต่อสู้ดิ้นรนแต่ก็ใฝ่ดีนะมีความคิดว่าเอ้ยชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้แล้วทำไมเราต้องทำชีวิตให้แย่ลง
<laughs> ครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับ
น่าจะทำชีวิตให้มีคุณค่า
ครับ
ถ้าคนคิดอย่างนี้ได้บทหนึ่งก็ดีเนาะ
ใช่ครับ
เราจะได้เหมือนกับว่าปัญหามันจะได้น้อยลงใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยพอคุณชัดบอกว่าพอโตเป็นวัยรุ่นแล้วก็เหมือนกับชีวิตก็ยังขาดอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ยังคงใฝ่ดีอยู่
ก็
เราทำอะไรให้กับตัวเองบ้างคะ
ก็พยายามจะเรียนให้จบเพราะว่าตั้งใจเอาไว้เลยอย่างที่พี่เปิ้ลเคยถามผมว่า
อืม
เคยฝันว่าอยากเป็นอะไรคือผมฝันว่าอยากรับปริญญาอยากเป็นบัณฑิตนั่นนะครับคือสิ่งที่ผมฝันตอนเด็กๆเพราะว่าเราขาดเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
เราขาดคนที่จะให้การสนับสนุนทางด้านการศึกษาของเราเพราะฉะนั้นเราก็ฝันที่จะเป็นอย่างนั้นก็พยายามเดินหน้ามุ่ง
อืม ค่ะ อืม
เล็งว่าอยากจบ
อ่า
คือจุดสุดยอดของเรา
แต่สิ่งที่เราขาดคือเราขาดสตังค์คือขาดเงิน
ใช่ครับขาด
ฉะนั้นเราก็ต้องก็คือต้องทำงานตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ทำงานตั้งแต่ตอนนั้นพอรู้ตัวว่า จบประถม6แล้วเนี่ยแล้วก็ไปสอบเพื่อเข้าโรงเรียนรัฐบาลอีกโรงเรียนหนึ่ง
อืม
แล้วพอสอบได้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย มารู้อีกทีว่าคุณแม่ไม่มีเงินที่จะส่งเพราะมันต้องมีค่าชุดค่าอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เงินหลักพันของครอบครัวผมนี่ก็โอ้โหเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย ก็เรื่องใหญ่เพราะว่าโรงเรียนรัฐบาลก็ไม่มีอะไรมากค่าเทอมก็ไม่กี่เป็นหลักร้อยอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
แล้วก็แต่ว่าจะมีค่าหนังสือค่าชุดค่าอะไรเงี้ย ก็พอเรารู้ว่าเราไม่ได้ก็มันก็เสียใจอยู่พักหนึ่ง
อืม
หัวใจแตกสลายไปพักหนึ่งเพราะว่าตอนที่ผมไปสอบเองเนี่ยผมก็ไปด้วยตัวเองหมดเลยตัวเล็กๆเนี่ยไปเองไปสอบเองไปเอาไปสมัครใช่ครับใช่
อืมทำอะไรเองหมดเก่งเนาะอืม
ใช่ แต่ว่ามันถามว่าเก่งไหมผมเชื่อว่าเด็กเด็กที่เก่งกว่าผมไม่มีเยอะแยะผมทุกวันนี้ก็เห็นอยู่คือของผมเนี่ยเป็นเด็กน้อยแต่ว่าเราก็ไปตามในสิ่งที่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วเราได้เรียนยังไงบ้างคะ
ก็พอโตขึ้น ได้มาทำงานได้มีโอกาสทำงานก็มีรายได้ขึ้นมา ก็
คือเริ่มทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นประมาณ14
โอ้โห14ก็ทำแล้ว
แรงงานเด็กเลยฮะ
อืม
เราสามารถไปจับได้ไหม เอาตำรวจไปจับโรงงานนั้นได้ไหม
ได้ <laughs> ทำโรงงานอะไรอ่ะ
<laughs> โรงงานตอนแรกโอ้ทำหลายอย่างครับ ทำที่ทำเป็นเรื่องเป็นราวก็โรงงาน ผมทำหลายอย่างทำโรงงานไปเหมือนกับว่าไปปั้นมะขามเนี่ย
อ๋อปั้นมาขำเป็นลูกๆอ่ะ
ใช่แล้วก็คลุกน้ำตาลอันนั้นเป็นแบบว่าคุณปั้นเท่าไหร่คุณได้เท่านั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่เป็นค่าแรง
นับเป็นลูกเหรอลูกละเท่าไหร่
ก็เป็นลูกนับเป็นโลฮะ
อ๋อนับเป็นโล
แล้วเขาจะมีไซส์ ถ้าแนะนำได้อย่าไปกินนะครับ
<laughs> เออ
ก็แล้วก็ทำหนังหมูไอ้หนังหมูที่ทำเป็นเงินเดือนแหละคือโรงงานหนังหมูที่
เออเออ
เขามาใส่พวกแกงจืดแกงอะไรหนังหมูใช่ครับนั่นแหละฮะ
เออโอเคค่ะค่ะค่ะ
นั้นได้ครั้งแรกได้เงินเดือน300
อ๋อ
ใช่โหมีความสุขมากตอน
ทำทุกวันเลยเหรอ
ทำหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งครับใช่
อืมโอ้14 15เองเยี่ยมเลยนะ
ใช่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 
แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งตัวเองเรียนตลอด
ก็พอมันก็ขยับไปเรื่อยๆพอทำตรงนี้แล้วก็ไปทำตรงนี้แล้วพอเรามีเงินที่แบบว่าสามารถแล้วมีเวลาไปเรียนตอนคืนได้ ก็ไปเรียน
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือกลางวันทำงานกลางคืนไปเรียน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้เป็นอย่างนี้อยู่นานไหมฮะ
เป็นจนจบ มหาลัยเลยครับ
โอ้เก่งจริงๆเลยนะอดทนนะเนี่ยเนาะแล้วพ่อแม่พ่อคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ทราบไหม
ใช่ครับ ใช่ ก็ ผมคิดว่าน่าจะเขา ไม่ได้ติดต่อกันนะครับ
อืม
คือผมก็เรียนคือตอนเนี้ยไม่ได้เรียนเพื่อจะให้ใครเรียนเพื่อความฝันตัวเองใช่ครับก็
ให้ตัวเอง คืออยากรับปริญญาว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับผมมองว่า คือไม่ได้เรียนเพื่อใครคือเรียนเพื่อความฝันตัวเองแล้วก็แล้วผมเป็นเด็กค่อนข้างจะเป็นมีโลกส่วนตัวสูงจะไม่ค่อยปรึกษาใครอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืมอืม
จะปรึกษากับตัวเองแล้วตัดสินใจคนเดียวอะไรเงี้ย
แล้วคุณยายได้รับรู้ไหมคะ
คุณยายก็ไม่รู้เรื่องครับ
คุณยายก็จะอยู่ของคุณยายเราก็อยู่ของเรา
ก็ใช่ครับก็คือผมอยู่กับคุณยายมาระยะหนึ่งแล้วประมาณ15เนี่ยผมออกจากบ้านมาอยู่กับเพื่อน
อืม อืม
คือผมออกจากบ้านคุณยายตั้งแต่ประมาณ15 16
อืม
แล้วก็มาอยู่กับเพื่อน
ก็คือใช้ชีวิตของเราเลย
ใช่ครับมาอยู่กับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ติดต่อคุณยายก็ไม่ได้ติดต่อ
ไม่ ก็คุยกันบ้างก็อะไรเงี้ย
น้อยใจไหม
หึ
ไม่รู้สึกแบบมีความสุขว่าเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง
มีความสุข ใช่ครับมีความสุข ใช่ใช่ไม่น้อยใจเลยรู้สึกว่า
อืม อืม แล้วอยู่กับเพื่อนกี่ปีคือไปแชร์ห้องกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับบางทีไปอยู่บ้านเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย
อืม
คือคุณพ่อคุณแม่ผมจะเยอะมากเพราะไปอยู่กับเพื่อนคนนี้ก็แม่เขาก็ดูแลเราจะโชคดีอย่างคือผมไม่อยู่กับใครแล้วคนก็จะเหมือนเมตตาเราอะไรเงี้ยมีเมตตาเราให้เราอยู่ไม่ได้แบบว่าตะขิดตะขวงใจเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
เราอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายก็ช่วยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม อืม แล้วเวลาที่เราเห็นวัยรุ่นเขาใช้ชีวิตกันทั่วๆไปแล้วเรารู้สึกยังไงเราได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วๆไปไหมคะ
ใช่ใช่ผมใช้เหมือน
ทำยังไงบ้างคะไปทำอะไรบ้าง
ก็เขาทำอะไรกันก็ทำเขาตอนนั้นเขายุคนั้นเขาเล่น ฮิตจักรยานกันก็เราก็มีจักรยานกับเขา
IB อะไรนะ
BMX อะไรเงี้ยใช่ครับสมัยนั้น
BMX เหรอเราก็มีเหมือนกัน
ก็มีครับ
เราก็ต้องเก็บเงินซื้อเองเนี่ย
ก็ต้องเก็บเงินผมโชคดีผมเป็นคนเก็บเงินเก่ง
อ๋อ
แล้วด้วยที่ผมไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ต้องไปเสียอะไรกับพวกนี้อะไรเงี้ยก็มีเงินเก็บอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ อ๋ออ๋อก็ทำเหมือนวัยรุ่นทั่วไปแล้วเริ่มมาจับดนตรีเป็นอาชีพตอนไหนอายุเท่าไหร่
ใช่ ตอนนั้นผมเป็น ตอนนั้นน่าจะทำงานอยู่ ตอนนั้นผม อยู่ที่บริษัทนวกิจเป็น messenger มา3 ปี
นะว่ากิจประกันน่ะเหรออ๋อ
ประกันภัยใช่เป็น messenger ขับรถส่งเอกสาร
เออเออ เออเออ
3 ปี
3 ปี
แล้วในขณะนั้นอ่ะคือผมอ่ะด้วยที่ว่าเราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอะพอเข้าไปอยู่เป็น messenger แล้วก็ไปเห็นพนักงานในออฟฟิศแต่งตัวเท่ๆ
อืม
ทำงานในห้องแอร์เย็นสบายเดินไปทานข้าวมีสังคมที่แบบดูดีอ่ะด้วยเด็กเด็กของผมมองขึ้นไปมันก็โอ้โหนี่ดีจังเลยก็มองไปตาม
อืม
step ชีวิตใช่ไหมฮะ
อืมอืม
โอ้ยอยากเป็นอย่างนี้จังเลยก็ไปถามเขาว่าเขาเรียนอะไรก็ผมก็ไปเรียนในขณะที่เป็น เป็น messenger อยู่ผมก็เรียนพาณิชย์ไปด้วย
อ๋อ
ก็อยากเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยอยากเป็นแบบอยากทำงานในห้องแอร์อยากดูชีวิตดูหรูจังอะไรเงี้ยดูสะอาดสะอ้านจังอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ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 
ก็ไปเรียนพาณิชย์พอไปเรียนเราเรียน3ปีจบเนี่ยในขณะนั้นก็ฝันเลยว่าอยากเป็นนักการขายนักการตลาด
อืม อืม
เริ่มมีความฝันแล้ว ก็อยากเป็นนักการตลาด
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องดนตรีเลย
ดนตรีมีอยู่ในชีวิต
มีอยู่ในชีวิตอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้คิดแบบว่าจริงจังเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ครับ ใช่ผมเป็นครับ ใช่ครับ
อ่า
ผมอย่างผมเนี่ย เหมือนเพลงมันอยู่กับตัวเราอย่างเงี้ย
อืม
ครั้งหนึ่งก่อนที่เป็นเล่าย้อนกลับไปครั้งหนึ่งเคยไปทำงานกับคุณปู่คุณปู่จะเป็นแบบว่าอาจารย์ระดับ
อืม
อาจารย์ทำเจรไนพลอยอะไรเงี้ยที่สามารถจะทำพลอยหลักหมื่นให้เป็นหลักล้านได้อะไรเงี้ยเขาเก่งมากเป็นอาจารย์แบบว่าจะมีคนที่แถวร้านพลอยร้านเพชรแถวสีลมเนี่ยจะไปเกาะโต๊ะทำงานคุณปู่ผมเลย
อืม อันนี้เป็นคุณปู่ของใครอะอ๋ออ๋อ
คุณปู่ผมจะเป็นเก่งเรื่องนี้เลยฮะแล้วก็คุณอาผมไปฝึกงานกับแกอยู่พักหนึ่งแล้วก็เอาวิทยุมาตั้งแล้วทำงานไปด้วย
อ๋อ
ปู่บอกว่าไม่ได้
อ๋อ
มันต้องมีสมาธิ
อ๋อ
มันต้องมีสมาธิแล้วผมก็ พอปู่ไม่ให้ฟังวิทยุผมก็ร้องเพลงทั้งวันทำไปด้วยร้องเพลงไปด้วยจนปู่เขาปวดหัวบอกให้อาเอาไปทีเอาไปอยู่ทีอาเป็นนักดนตรีแต่ก็ทำงานเหมือนปู่
อ๋อ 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 อ๋อ
ก็เลยเข้าใจกันอาให้ฟังวิทยุอะไรเงี้ยใช่ก็ก่อนที่มาเป็นอันนี้ครับ
อ๋อ
เป็น messenger แล้วก็พอเป็น
อ๋อ
messenger พอเป็น messenger ผมก็3ปีแล้วก็ ตอนนั้นพอชีวิตมันเริ่มเปลี่ยนครับชีวิตมันเริ่มเปลี่ยน
อืม
เหมือนตอนนั้นผมเข้าคอร์ส ไปด้วยว่าเราจะเป็นนักการตลาดก็จะมีคอร์สแบบว่าเป็นนักการตลาด
อ๋อเราไปเข้าคอร์สเป็นเรื่องเป็นราวเลยโอ้จะเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกอะไร
ใช่ครับทางบริษัทส่งไปเป็นนักการตลาด
เออเป็นขายอะพวกเป็นพนักงานขายอะฝ่ายขายฝ่ายขาย
ใช่ใช่แล้วจะมีการใช่ใช่แล้วก็จะมีการอบรมว่า10วิธีมัดใจลูกค้าการปิดการขายทำยังไงผมก็เรียนมาจนแบบว่าเฮ้ยเขาสอนให้เราเหมือนไม่จริงใจแต่อันนี้ไม่ได้ว่านี่เป็นความคิดส่วนตัวแบบเด็กๆของผมอะไรเงี้ย ก็คือเฮ้ยทำไมต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เราจริงใจไปเลยไม่ได้เหรออะไรเงี้ยก็คือตั้งเครื่องหมายคำถามไว้ในความรู้สึกละว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ เออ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  เออเออเออ
แล้วเจอหน้าต้องทำยังไงต้องเอาของมาฝากทุกครั้งนะเอ้ยเราของมาฝากจากที่เราห่วงใยเขาเลยจริงๆไม่ได้เหรออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าต้องทำอะไรเงี้ย
อื ม ทำเพื่อที่จะให้คือจะปิดการขายของเราเหรอเออเออเออเข้าใจ
ใช่ใช่เพื่อนก็ ใช่ใช่ใช่ ก็แล้วพอจังหวะเบี่ยงเบนพอผมเรียนมา3ปีแล้วเป็น messenger 3ปีแล้วเนี่ย
<laughs> อ่า
ผมก็ เหมือนกับไปเจอพี่คนหนึ่งที่เกาะเสม็ด
เออ
ไปเที่ยวเกาะเสม็ดแล้วเจอพี่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักดนตรีก็ไปคุยกันโดยบังเอิญเขาบอกว่าเขาแต่งเพลงเขาแต่งเพลงเขาเคยเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยคือจุดประกายที่ผมอยากจะไปเล่น
อืม
ดนตรีกลางคืนเพราะว่ามันเหมือนไปทลายกำแพงผมที่ไม่รู้ว่าผมอยากเป็นอะไรนึกออกไหมพี่
อ๋อ อืมอืม
คือพอคนเนี้ยมันเหมือนมาทุบกำแพงแล้วเฮ้ยจริงๆแล้วแกชอบดนตรี
อื
เออเราอะชอบดนตรีแต่เราลืมมองไปว่าเราอยากเป็นอย่างนี้
ม อยากเป็นนักการขายอยากเข้าไปใส่สูทอยู่ในห้องแอร์อยากทำงาน
ใช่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  ใช่เพราะว่าสังคมผมไม่มีนักดนตรีเลยมีแต่พวกนักดนตรีขี้เหล้าในนึกออกไหมครับพี่ไม่มีใครทำอาชีพนี้ใช่ฮะ
สบายๆอ่า อ่า ในชุมชนเออเออเออ
พอเห็นโหยพี่อ๋อเป็นนักดนตรีแล้วมันมีรายได้ด้วยเหรอแล้วพี่เขียนเพลงด้วยเหรออะไรเงี้ยโหแบบ คือแบบผมว่าเหมือนแบบว่าโลกจากที่มันเงี้ยมันกว้างแบบว่า
อืมอืม
แบบมันกว้างเปิดกว้างเลย
แล้วตอนนั้นก็คือออกจาก Messenger แล้วไม่ได้เป็น Messenger แล้วใช่ไหม
ยังตอนนี้ยังเป็นอยู่พอกลับมาแล้วเริ่มมานั่งคิดแล้วกลับมาก็มาคุยพอคิดได้แล้วก็มาคุยแล้วก็ตอนนี้มันคิดอยู่สองเรื่องเรื่องเรียนกับเรื่องชีวิตการทำงานชีวิตการเรียนกับชีวิตการทำงาน
อ๋อยังเป็นอยู่ อืม
ผมก็พอผมคิดได้แล้วผมว่าผมจะไปแล้ว
อืม
ผมเนี่ยผมเจอตัวแล้ว
อืม
ก็ไปคุยกับหัวหน้าผมไปลาออก
อืม
เขาก็ตกใจว่าชัดเป็นไรมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าเงินพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่เหตุผลเดียวที่ผมเคยให้เขาไว้ผมยังจำได้เลยว่าผมอยากเป็นศิลปิน
อืม อืม อ๋อ
เขาบอกฮะเขาบอก ชัดเป็นไรอะอะไรเงี้ยใช่ก็เขาบอกว่าเอ้ยทำไม
<laughs> เขาคงตกใจนะเฮ้ยเธอคิดว่าศิลปินมันเป็นกันง่ายๆเหรอเนี่ยเพราะเขาไม่รู้นี่ใช่ไหมว่าคุณเล่นดนตรีได้ชอบเพลงขนาดไหน
ใช่เขา ครับ ครับครับ
แล้วตอนนั้นเล่นกีตาร์ได้หรือยัง
ได้แล้ว
และพอได้บ้างอ่า
ใช่ครับได้แล้วได้แล้วใช่
ได้แล้วด้วยอ่า
ใช่ครับตอนนั้นก็แล้วก็ลาออกมา
ค่ะ
ลาออกมาก็
อืม
แล้วก็กับการที่จะต้องเรียนต่อปวสใช่ไหมปวชแล้วปวสตอนนั้นก็ยังเป็นนักการตลาดอยู่ตอนนี้ชีวิตก็เปลี่ยนผมก็เลย มาดูตัวเองว่าตัวเองจริงชอบอะไรผมชอบศิลปะงานศิลปะอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็ ผมก็ไปถามแฟนของรุ่นพี่ของคนเนี้ยเขาเรียนนิเทศโฆษณามาแต่ผมไม่ได้มีโอกาสได้เรียนศิลปะ
อืม
แล้วก็ เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะเป็นศิลปะทางเรื่องด้านของความคิด
ค่ะ
โฆษณาเนี่ย
อืม
ผมก็เลยไปสอบเข้า มาบ้านสมเด็จ
เนาะ
ราชภัฏบ้านสมเด็จ
ไปเข้านิเทศเนี่ยนะคะ
นิเทศโฆษณาครับ
อืมแล้วได้ไหม
โอ้ได้ครับ
ก็แสดงว่าจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าอ่ะชัดจะบอกว่าโอกาสในเรื่องการศึกษาน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บ้านไม่มีเงินเลยก็แล้วแต่แต่เราก็สอบได้เกือบจะตลอดตลอดเลยไม่ว่าจะสอบเข้าที่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แล้วหัวดีนะเนี่ยนะ
ไม่ดีครับบอกได้เลยว่าแค่กลางๆครับ
ขยัน อ่า
กลางๆ
อ่า
กลางๆใช่
ค่ะ แล้วยังไงฮะแล้วพอเข้าไปเรียนแล้วยังไง
เข้าไปเรียนแล้วก็โอ้โหแบบว่าเป็นโลกของผมเลยอะเพราะว่า
อืมชอบเลย
มีความสุขมากครับ
อืมตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้น
มีความสุขกับการเรียนมาก ตอนนั้นน่าจะประมาณ20กว่าๆแล้วครับ
อ๋อเริ่มคือก็
ผมคือผมเรียนช้าด้วยหนึ่งแล้วก็กว่าจะเรียนจบ
อืม
ศึกษาผู้ใหญ่ม3แล้วก็ปวชอีก
อ่าก็ต้องทำงานไปด้วยเป็น messenger ไปด้วยอืมอืมแล้วช่วงที่เป็น
ก็ประมาณ 21 22ครับใช่ครับ21 22
messenger นั่นเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำงานในออฟฟิศมากกว่าที่จะต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปส่งเอกสารใช่ไหม
มันก็เป็นลำดับขั้นของพีระมิดในบริษัทอะครับใช่ไหม Messenger ก็จะอยู่ข้างล่างล่างหน่อยอะไรเงี้ยใช่
ของชีวิต เออเออ เออ เออเรารู้สึกเฮ้ยทำไมฉันไม่ได้ขึ้นไปบ้าง
ได้ใช่ก็คือมันเป็นเรื่องมันเป็นบันไดของการศึกษาไงถ้าเราเรียนแค่นี้เราได้เป็นตรงนี้
อืม
ถ้าเราเรียนขึ้นไปอีกเราได้เป็นตรงนี้ได้เป็นขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยใช่ที่เราเห็น
อ๋อนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจเลยโอ้นี่เขาใฝ่ดีจริงๆนะอยากเรียนนะเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับทำให้ผมว่าอ๋อการศึกษาคือเหมือนเป็นใบเบิกทางในการที่จะดำเนินชีวิตขั้นลำดับต่อไปอะไรเงี้ย
เออ เออ เออเออ แล้วจะแสดงว่าคนที่พลิกชีวิตเราคือคนที่เราเจอที่เกาะเสม็ดแล้วเขาเป็นใครคะ
ใช่ชื่อพี่หมูชื่อพี่หมู
ซึ่งได้มีโอกาสทำงานกับเขาไหม
ก็ไม่ได้ทำงานเพลงกับเขาแต่ว่าเคยมีเขาเรียกว่าเคยจะทำร่วมกันครับ
อืม
เคยจะทำร่วมกันก็
เขาไม่ใช่ศิลปินหรืออะไรหรือ
ไม่ใช่เคยแต่ว่าแกเป็น ยุคนั้นที่เจอเขาเป็นยุคที่ฟองสบู่แตกพอดีแล้วเขาเคยเป็นแบบว่าเขาจบ
อ๋อ
interior มาทำรับเหมามาแต่ช่วงวัยเด็กเขาเคยเล่นกีตาร์ร้องเพลงเขาก็เล่าชีวิตเขาให้ผมฟังแล้วผมก็ซึมซับแล้วว่าโอ้โหมันทำงี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเหมือนกับผมก็เจริญรอยตามเขาอะไรเงี้ย
อื ม อื ม ค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้พอเราไปเรียนที่บ้านสมเด็จเรียนกี่ปีคะ
เรียน4 ปีครับ
เรียน4 ปีก็เรียนได้เรียนไปทำงานไปอีก
ใช่ครับ เล่นได้ ใช่ครับ
ทำงานอะไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็เล่นดนตรีเลยครับคือผมลาออกนี่ไปเล่นดนตรีใช่
อ๋อเล่นเล่นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขาปลุกเราเหมือนกับปลุกชีวิตเราว่า
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปเล่นดนตรีตาม
ใช่ครับผมก็ไปเหมือนไปเป็นเหมือนเป็นลูกคู่พี่หมู
อ๋อคือคนที่ชื่อคุณหมูนี่เขาก็ไปเล่นตอนกลางคืนด้วยคุณชัดก็ไปกับเขาด้วย
คนนี้ครับ ใช่ครับ คือช่วงนั้นเขาตกงานพอดีเหมือนกัน
อ๋อ
ชีวิตเขาก็แย่เหมือนกัน
อ๋อคือคุณหมูพงเทพกระโดดชำนาญไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
พูดเล่นนะ
<laughs> หมูสดุดีครับ
<laughs>
ใช่ครับ
อ่าก็ทีนี้ความเป็นนักดนตรีมันเริ่มชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นไหม
ใช่ครับชัดเจนขึ้น
ร้องด้วยไหมฮะหรือเล่นเฉย
ร้องครับส่วนใหญ่ผมจะหนักร้องเพราะผมไม่เก่งเล่นครับ
ๆอืม
จะร้องคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวไปหางานกัน ผมก็ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างเลยย้ายชีวิตไปอยู่กับเขาเลยฮะ
อืม ไปที่เกาะเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับไปเจอกันที่เที่ยวแต่ว่าตัวเขาอยู่แถวแถวพหลโยธินสะพานใหม่ ข้างๆวัดพระศรีอะไรเงี้ยก็ไปอยู่ในนู่นแล้วก็ไปหาร้านเล่นกัน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็ไปดูว่าร้านที่มันเหมาะกับเราที่เป็นกีตาร์อะคูสติกอะไรเงี้ยน่าจะเป็นร้านไหนเงี้ยแล้วก็ไปสมัครงาน
อ๋อ เออเออเออ อ๋อ ค่ะ
ที่แรกก็ชื่อร้านตะลอนฝัน
ตลอนฝันเออโอ้โหชื่อดีนะตลอนก็ตลอนฝันจริงๆเลยเนี่ย
ใช่ครับตะลอนฝันใช่ ใช่ใช่ก็เห็นกีตาร์พิงอยู่ที่เวทีเฮ้ยร้านเนี้ยแหละเขาเล่นอะคูสติกเล่นสดไม่ได้เปิดแผ่นอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ไปสมัครเขาเจ้าของร้านเขาก็มาคุยด้วยบอกว่าเนี่ยผมจะมาสมัครงาน
อืม
สองคนเจ้าของร้านบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่มากพี่ยังต้องเล่นเองเลย
อืม เออ
ผมก็บอกเลยว่าด้วยความที่เราอยากเล่นไม่เป็นไรพี่ผมเล่นขอ
พี่ไม่ต้องเล่นแล้วกันเดี๋ยวบอก
พี่ผมขอแลกข้าวก็ได้ผมไม่เอาตังค์
เอ
<laughs> ขอกินข้าว
อ โอ้โห
บอกเอ้ยอันนี้มันเขาเห็นว่าอันนี้มีความตั้งใจดีก็เอาลองมาดูแล้วกัน
เออ อืมก็เลยได้เล่น
ก็ลองไปดู ได้เล่นครับผมก็พอไปเล่นเนี่ยคือผมไม่เคยเล่นออกงานเลยเพราะเวลาเล่นกีตาร์แบบไม่เสียบ
กีตาร์โปร่ง
ใช่ครับกีตาร์ธรรมดาเนี่ยกับการที่จะออกลายออกเครื่องขยายเสียงเนี่ยมันก็ต่างกันการวิธีการ
อืม อืมกีตาร์ไฟฟ้าก็ต่างกันอืม
ใช่ครับ พอไปเล่นเนี่ยคือผมมาใช้ไม่ได้ ในสายตาเขานะใช้ไม่ได้แต่เขายังแบบถนอมน้ำใจว่าชัดต้องฝึกอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไว้เล่นวันอาทิตย์แล้วแต่ว่าชัดมาช่วยงานพี่ใช่ชัดมาช่วยงานพี่ก็คือมาช่วยงานพี่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟอะ
อ๋อไม่เอาที่คนน้อยหน่อย โอ
คือส้มัครเป็นนักดนตรีแต่กลายเป็นเด็กเสิร์ฟผมก็ไปเสิร์ฟช่วยเขาแต่พี่หมูเขามีประสบการณ์อยู่แล้วก็ไปเล่นกับพี่ไผ่
เออ อ๋อ อ๋อ โอเคแล้วคุณก็ร้องไปได้
ก็เสิร์ฟอย่างเดียวเลยฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็นวัน
แล้ววันนานไหมกว่าจะได้ร้องได้เล่นเนี่ย
อาทิตย์ไงฮะ
อ๋อ
วันของผม
วันอาทิตย์ได้โชว์
ใช่เขาไม่มีคน
เออวันนี้เขามีความพยายามนะ
<laughs> ครับใช่
แล้วสุดท้ายจะกลายเป็นชัดได้ยังไงเนี่ยเนาะ
ก็พอเราเป็นแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำงานทำงานทำงานก็
เดี๋ยว
มันโหถ้าเล่าเนี่ยยาวมากก็พอเราทำงาน พอทำงานใช่ครับพอทำงานเสร็จแล้วก็พอเราแข็งแรงขึ้นเราก็ไปสมัครทำงานหลาย
ตัดตอนเอาก็ได้อะ
ๆ ที่
อ๋อ
แล้วก็ประกวดไปด้วย
อ๋อ อ๋อประกวดด้วยอ่า
ใช่ประกวดแต่ก็โดยมีทีมเนี่ยแหละมีชัดหมูไผ่เนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเค
คือลืมบอกไปว่าเจ้าของร้านชื่อพี่ไผ่เจ้าของร้านตะลอนฝันชื่อพี่ไผ่
แล้วหมูก็คือคนที่คุณเจอที่เกาะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับเพราะตอนนั้นผมเหมือนทุบหม้อข้าวตัวเองมาแล้วไม่มีงานทำแล้ว
อืม
เล่นร้านเขาก็ไม่มีรายได้
อืม
ตอนเนี้ย ค่าเทอมมันค่าใช้จ่ายมันเดินหน้าไปเรื่อยๆ
แล้วก็ยังเรียนต่ออีกเออกี่ปีฮะเรียนอยู่กี่ปี
ใช่ครับตอนนี้พอ 4 ปีครับ
4 ปีอ่ะ
แล้วก็ผมไม่มีเงินตอนนี้พอถึงเราก็คุยกับพี่ผมไม่มีเงินช่วยผมหาเงินหน่อย
อืม
ไปสมัครไปประกวดกัน
อื
เขาก็ต้องจริงๆพวกนี้ก็ไม่อยากประกวดแล้วแต่ว่าเขาอยากช่วยน้อง
มโอเค อ่าก็เลยไปประกวด
ก็ไปประกวดกันไปล่ารางวัลกัน
อ่า อืมโอเค
ก็ไปประกวดอยู่3-4เวทีครับใช่
อ่ามีประสบการณ์
เฮ้ยเราเป็นศิลปินได้แล้วนะได้แล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าส่ง
อ่าอ่า
demo ไปที่แกรมมี่ใช่ครับ
ตามที่ต่างๆโอเคที่คำงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยถึง
ใช่
การ ที่ได้มาทำเพลงแบบมืออาชีพกันบ้าง
ครับผม
เพราะว่าตอนแต่ก่อนนี้ร้องไปหลายหลายที่ใช่ไหมตอนนี้เริ่มจะมีอัลบั้มของตัวเองแล้วมันตื่นเต้นขนาดไหนหรือว่ามีปัญหาเยอะขนาดไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่